มนุษย์เราใช้ข้อมูลด้านต่างๆในการดำรงชีวิตอยู่บนโลกมาตั้งแต่สมัยโบราณโดยการสังเกตลักษณะและพฤติกรรมของสิ่งที่อยู่รอบตัวนำมารวบรวมจนได้ข้อมูลมากพอต่อการใช้ดำรงชีวิตการที่มนุษย์รู้จักสังเกตสิ่งแวดล้อมรอบตัวคือการใช้ข้อมูลโดยที่ไม่รู้ตัวนั่นเองจากอดีตจนถึงปัจจุบันข้อมูลก็ยิ่งจะมีประโยชน์และมีความสำคัญเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นในด้านการใช้ชีวิตประจำวันของผู้คนและการนำข้อมูลไปใช้ในการดำเนินงานของภาครัฐและเอกชนก็ตามข้อมูลสถิติมีความสำคัญและจำเป็นอย่างยิ่งต่อการบริหารงานและพัฒนาประเทศเป็นเครื่องมือสำหรับใช้เป็นแนวทางการประกอบการตัดสินใจในการจัดทำแผนงานกำหนดนโยบายหรือแก้ไขปัญหาต่างๆที่สำคัญโดยจะมีหน่วยงานที่ดูแลงานด้านสถิติในระดับประเทศซึ่งก็คือสำนักงานสถิติแห่งชาติหรือสสช.และในระดับจังหวัดตามภูมิภาคต่างๆรวมถึงสำนักงานสถิติจังหวัดพะเยา สำนักงานสถิติจังหวัดพะเยาได้จัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่หนึ่งพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยยี่สิบ โดยอาศัยที่ทำงานบนอาคารศาลากลางจังหวัดพะเยาเป็นสำนักงานเรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน
สำนักงานสถิติจังหวัดพะเยาเนี่ยก่อตั้งขึ้นมาตั้งแต่การก่อตั้งของจังหวัดพะเยาเป็นต้นมานะคะ ก็ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบนะคะ ก็ผ่านมา สี่สิบสาม ปีแล้ว สำนักงานสถิติจังหวัดพะเยาเนี่ยอยู่ภายใต้กรมสำนักงานสถิติแห่งชาติ และก็อยู่ภายใต้กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม โครงสร้างขององค์กรเนี่ยแบ่งเป็นสองกลุ่มงานนะคะ ก็คือกลุ่ม ปฏิบัติการสถิติ และก็กลุ่มวิชาการสถิติและวางแผน ค่ะ ซึ่ง สองกลุ่มนี้ก็จะทำงานสอดคล้องสัมพันธ์กันนะคะ เริ่มตั้งแต่กลุ่มงานปฏิบัติการสถิติเนี่ยเขาก็จะเป็นผู้ผลิตข้อมูลสถิติ ก็คือจัดเก็บข้อมูลสถิติในพื้นที่ เพื่อนำมาบันทึกข้อมูลนะคะ แล้วก็ประมวลผลนะคะ ในส่วนของการจัดเก็บรวบรวมข้อมูลในพื้นที่ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยมันก็จะมีภาวะที่ว่าคนที่เข้าไปในพื้นที่เนี่ย อาจจะเป็นทั้งผู้ดีผู้ร้ายนะคะ ซึ่งเขาก็จะไม่ทราบว่า ส่วนหนึ่งเนี่ยมาจากสำนักงานสถิติจังหวัดเนี่ย มาดีหรือไม่มาดียังไงอย่างเงี้ยค่ะ ทางสำนักงานสถิติแห่งชาติเนี่ยก็ได้กำหนดให้เหมือนเป็นสัญลักษณ์ของของเจ้าหน้าที่ของสำนักงานสถิติจังหวัดทั่วประเทศนะคะ เวลาเข้าพื้นที่เนี่ยขอให้มาในนามของ น้องมาดีเนี่ยนะคะ มาดีทั้งผู้หญิงผู้ชายเนี่ยก็คือเข้าพื้นที่ไปก็คือมาดีนะไม่ได้มาร้ายอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นในชื่อย่อว่ามาดีพะเยานะคะ ซึ่งก็จะเป็นเหมือนกับสัญลักษณ์ในในตรงนี้นะคะ ก็คือมาดีพะเยาค่ะ ก็สำนักงานสถิติพะเยามาดีนะคะ ก็ขอให้พี่น้องประชาชนให้ความร่วมมือ นะคะแล้วก็ตอบสัมภาษณ์ตอบแบบสอบถามของสำนักงานสถิติให้ถูกต้อง แล้วก็ส่งต่อไปให้กับกลุ่มวิชาการสถิติและวางแผนซึ่งเขาก็จะมีหน้าที่ในการประมวลผลข้อมูลแล้วก็วิเคราะห์ อีกครั้งหนึ่งนะคะตรวจสอบคุณภาพข้อมูลแล้วก็ นำเสนอเป็นรายงานผลในรูปแบบ ต่างๆไม่ว่าจะเป็นรูปแบบของอินโฟกราฟิกหรือว่ารูปแบบของรายงานเป็นรูปเล่มนะคะ สำนักงานสถิติจังหวัดพะเยานะคะมีภาระหน้าที่หลักๆก็คือเป็นหน่วยงานที่บริหารจัดการข้อมูลสถิติและสารสนเทศที่สำคัญและจำเป็นนะคะเพื่อสนับสนุนให้กับจังหวัดพะเยา นะคะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือบริหารจัดการเกี่ยวกับการจัดทำสำรวจและก็สัมมโนในพื้นที่จังหวัดพะเยาด้วยนะคะคือขบวนการผลิตข้อมูลน่ะก็คือเป็นขบวนการจัดเก็บรวบรวมข้อมูลในพื้นที่นะคะเมื่อจัดเก็บมาแล้วเนี่ยก็จะส่งต่อมาให้กับน้องๆในสำนักงานสถิติจังหวัดพะเยาเนี่ยเพื่อจะบันทึกข้อมูลนะคะบันทึกข้อมูลลงในเครื่องคอมพิวเตอร์แล้วก็ประมวลผลออกมานะเมื่อประมวลผลเสร็จเรียบร้อยก็จะส่งต่อไปให้กับสำนักงานสถิติแห่งชาติเพื่อที่จะไปนำเสนอผลในระดับประเทศนะคะระดับภาคระดับประเทศอีกส่วนหนึ่งก็เอามาให้กับฝ่ายวิชาการสถิติและวางแผนเนี่ยในการที่เขาจะเอามา ประมวลผลแล้วก็วิเคราะห์ข้อมูลนะคะแล้วก็จัดทำรายงานผลข้อมูลออกมาเป็นรูปเล่มรายงาน แล้วก็เผยแพร่ให้บริการกับประชาชนในพื้นที่จังหวัดพะเยาซึ่งการทำสำรวจสัมมโนเนี่ย ก็คือการผลิตข้อมูลสถิตินั่นเองนะคะก็คือการผลิตข้อมูลสถิติก็คือการไปจัดเก็บรวบรวมข้อมูลสถิติในพื้นที่จังหวัดพะเยาทั้งหมดทั่วทั่วทั้งจังหวัดนะคะแล้วก็เอานำข้อมูลเนี่ยมาให้บริการกับประชาชนทุกภาครัฐนะคะทั้งภาคทั้งภาครัฐภาคเอกชนภาคประชาชนที่สนใจนะคะอันนี้คือเป็นหน้าที่หลักที่ปัจจุบันสำนักงานสถิติ กำลังปฏิบัติอยู่นะคะ
สำนักงานสถิติจังหวัดพะเยาเป็นหน่วยงานที่ขึ้นกับกรมสำนักงานสถิติแห่งชาติและกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมมีหน้าที่หลักแบ่งเป็นสองส่วนประกอบด้วย หนึ่ง ผลิตข้อมูลสถิติและการให้บริการข้อมูลมีเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานทั้งสิ้น ยี่สิบสาม คนแบ่งเป็นสองกลุ่มคือ กลุ่มปฏิบัติงานสถิติมีหน้าที่ในการบริหารจัดการเกี่ยวกับการจัดเก็บรวบรวมข้อมูลในพื้นที่ทั้งหมดและให้คำปรึกษาเกี่ยวกับการจัดเก็บข้อมูลในพื้นที่ให้กับหน่วยงานต่างๆในจังหวัดโดยปฏิบัติการภายใต้ชื่อทีมมาดีพะเยาที่เป็นเจ้าหน้าที่คอยทำหน้าที่ลงพื้นที่สำรวจและเก็บข้อมูลของประชาชนในจังหวัด
กลุ่มปฏิบัติการสถิติ มีหน้าที่จัดเก็บรวบรวมข้อมูลสำรวจสำมะโนต่างๆ ในพื้นที่จังหวัดพะเยา และมีหน้าที่ตรวจสอบคุณภาพข้อมูล เพื่อให้ได้ข้อมูลที่ถูกต้องแม่นยำครบถ้วน
และกลุ่มวิชาการสถิติและวางแผน มีหน้าที่ในการวิเคราะห์ข้อมูล และนำเสนอข้อมูลในรูปแบบต่างๆ เช่น รูปแบบรูปเล่มรายงาน รูปแบบอินโฟกราฟิก และนำเสนอบนฐานข้อมูลหน้าเว็บไซต์ของสำนักงานสถิติจังหวัดพะเยา เพื่อเผยแพร่ให้กับประชาชน และผู้สนใจนำข้อมูลไปใช้ประโยชน์ ในการวางแผนนโยบาย วางแนวทางการพัฒนา และต่อยอดในด้านที่เกี่ยวข้องต่อไป
กลุ่มวิชาการสถิติและวางแผนในแต่ละปีได้มีการจัดทำเอกสารรายงานสถิติในรูปแบบต่างๆ มากมาย ทั้งในส่วนของรายงานสำมะโน รายงานสำรวจจากกลุ่มตัวอย่างต่างๆ รายงานวิเคราะห์สถานการณ์ของจังหวัด และสื่อสิ่งพิมพ์ต่างๆ โดยคำนึงถึงความสะดวกและการเข้าถึงของประชาชน ซึ่งหนึ่งในนั้นทางกลุ่มวิชาการได้มีการจัดทำข้อมูลนำเสนอในรูปแบบของ คิว อาร์ Code และการนำเสนอข้อมูลในรูปแบบรูปภาพ หรือที่เรียกว่า อินโฟกราฟิก เพื่อสะดวกต่อประชาชนและผู้ใช้ข้อมูล หากประชาชนชาวจังหวัดพะเยาต้องการขอใช้บริการข้อมูลสามารถติดต่อและสอบถามได้ในส่วนของกลุ่มวิชาการสถิติและวางแผน
สอง ข้อมูลสถิติเปรียบเสมือนขุมทรัพย์ ดังนั้นสำนักงานสถิติจังหวัดพะเยา ก็เปรียบเสมือนผู้รวบรวมขุมทรัพย์นี้ไว้ให้กับประชาชน เพื่อให้ประชาชนทุกหมู่เหล่า ได้นำขุมทรัพย์นี้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์ในการบริหารจัดการด้านต่างๆ ให้กับประเทศชาติ เพื่อทำให้ประชาชนทั่วประเทศได้อยู่ดีกินดี มีความสุข มีความมั่งคั่ง มีความมั่นคง และความยั่งยืนในอนาคตต่อไปนั่นคือความภาคภูมิใจของสำนักงานสถิติจังหวัดพะเยา และสำนักงานสถิติแห่งชาติ ที่จะเก็บรวบรวมข้อมูล รวบรวมขุมทรัพย์นี้ไว้ให้กับประเทศชาติต่อไป
ความสำคัญของสำนักงานสถิติในในจังหวัดพะเยานะคะสำนักงานสถิติเนี่ยเป็นหน่วยงานที่ จัดเก็บรวบรวมข้อมูลนะคะแล้วก็แบ่งเป็นสองส่วน ส่วนหนึ่งก็นำส่งให้สำนักงานสถิติแห่งชาติ เพื่อจะไปประมวลผลออกผลในระดับประเทศนะคะเป็นภาพรวมของประเทศ และอีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็จะ นำมาออกผลในระดับจังหวัดนะคะซึ่งก็ฝ่ายวิชาการสถิติและวางแผนเนี่ยเขาก็จะนำมาทำรายงานผลออกผล ให้กับจังหวัดพะเยาก็ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลทางด้านรายได้นะคะที่ที่เป็นข้อมูลสำคัญในตอนนี้ก็จะเป็นข้อมูลทางด้านรายได้รายจ่าย แล้วก็ข้อมูลหนี้สินก็คือเป็นจำนวนนะคะข้อมูลเป็นจำนวนทั้งหมดก็คือจำนวนรายได้ของจังหวัดพะเยาเนี่ยคนประชาชนเนี่ยมีเท่าไหร่จำนวนรายจ่ายรายจ่ายของประชาชนในพื้นที่เนี่ยมีเท่าไหร่ นะคะแยกเป็นรายครัวเรือนว่าครัวเรือนเนี้ยมีรายได้เท่าไหร่ครัวเรือนนี้มีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่แล้วก็ครัวเรือนเนี้ยมีหนี้สินเท่าไหร่นะคะในส่วนนี้และอีกโครงการหนึ่งที่สำคัญก็คือโครงการสำรวจภาวะแรงงานนะคะภาวะการทำงานของประชากร ซึ่งก็จะเป็นข้อมูลที่ให้ทราบว่าการทำงานของประชาชนในพื้นที่จังหวัดพะเยาเนี่ยเป็นยังไงนะคะมีแรงงานตัวไหนที่ มีหรือไม่มีหรือว่าขาดแคลนแรงงานนะคะในส่วนของโครงการหลักที่สำคัญที่ดำเนินการผลิตในตอนนี้ก็จะมีประโยชน์กับจังหวัดที่จะนำไปใช้ประโยชน์นะคะทุกภาคส่วนนำไปใช้ประโยชน์ทั้งภาครัฐและภาคเอกชนนะคะอีกส่วนหนึ่งนะคะ ที่ข้อมูลมีประโยชน์กับจังหวัดพะเยานะคะกับจังหวัดก็คือสำนักงานสถิติจังหวัดพะเยาเนี่ยจะจัดเก็บรวบรวมข้อมูล โครงสร้างพื้นฐานของทุกหน่วยงานในจังหวัดพะเยามารวบรวมไว้เป็นรูปเล่มนะคะซึ่งจะรวบรวมไว้ทุกปี จะเป็นข้อมูลแบ่งออกเป็น ยี่สิบเอ็ด สาขานะคะที่เกี่ยวข้องกับทางด้านเศรษฐกิจสังคมและก็สิ่งแวดล้อมซึ่งจะรวมอยู่ในตัวนี้ทั้งหมดในรูปเล่มนี้ทั้งหมดนะคะประชาชนก็สามารถจะขอใช้ข้อมูลได้ผ่านทางรายงานผลที่เป็นรูปเล่มหรือว่าผ่านทางเว็บไซต์ของสำนักงานสถิติแห่งชาติ ได้ค่ะ ก็จะมีข้อมูลรอให้บริการอยู่ในในทุกจุดไม่ว่าจะเป็น ที่หน้าสำนักงานสถิติเองมาขอด้วยตัวเองหรือว่าสามารถจะเข้าไปที่เว็บไซต์ของสำนักงานสถิติจังหวัดพะเยาหรือสำนักงานสถิติแห่งชาติก็ได้ค่ะสามารถจะไปค้นหาข้อมูลได้ ในส่วนของการดำเนินงานในอนาคตนะคะที่สำคัญตอนนี้ก็คือ การมีส่วนร่วมของประชาชนเนี่ยเป็น เป็นสิ่งที่สำคัญ สำนักงานสถิติก็จึงได้ดำเนินการสร้างเครือข่ายสถิตินะคะในพื้นที่ ไม่ว่าจะเป็นเครือข่ายระดับอำเภอระดับตำบลและก็ระดับหมู่บ้านก็จะสร้างทั้งหมดซึ่งที่ผ่านมาเมื่อเร็วๆนี้ก็ได้ดำเนินการสร้างเครือข่ายในระดับอำเภอซึ่งจะเป็นผู้นำนะคะผู้นำตำบลระดับตำบลก็คือกำนันทุกตำบล แล้วก็ประธานชุมชนทุกชุมชนในจังหวัดพะเยาซึ่งได้ทำการสร้างเครือข่ายไปแล้วมีการจัดประชุมให้ความรู้ ให้ความเข้าใจว่าสำนักงานสถิติมีหน้าที่มีบทบาทยังไงนะคะให้เครือข่ายได้รับทราบแล้วก็เขาก็จะเป็นเครือข่ายในระดับผู้ประสานในพื้นที่ทุกพื้นที่ในจังหวัดพะเยาค่ะและในลำดับต่อไปในอนาคตก็คาดว่าจะมีการสร้างเครือข่ายในระดับหมู่บ้านซึ่งก็จะมีผู้เครือข่ายสถิติในระดับพื้นที่เนี่ย คาดว่าจะสร้างหมู่บ้านละหนึ่งคนในอนาคตเพื่อให้เขามามีส่วนร่วม ในการให้ข้อมูลมีส่วนร่วมในการตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลในพื้นที่ที่เราไปจัดเก็บนะคะและก็ให้ความร่วมมือที่จะให้ข้อมูลที่ถูกต้องกับสำนักงานสถิติจังหวัดพะเยาเพื่อจะได้นำข้อมูลไปใช้ประโยชน์ได้ อย่างดีที่สุดและสามารถจะวัดผลในอนาคตได้อย่างถูกทิศทางพยากรณ์สถิติได้อย่างได้อย่างถูกต้องว่าจะมีแนวโน้มที่ดีมีจุดอ่อนจุดแข็งยังไงแล้วก็นำมาพัฒนาประเทศพัฒนาจังหวัดในอนาคตต่อไปได้อย่างถูกทิศทางค่ะ
การดำเนินงานของสำนักงานสถิติจังหวัดพะเยาและทีมมาดีพะเยาทั้งหมดนี้ก็เพื่อให้ประชาชนในจังหวัดได้รับบริการด้านข้อมูลสถิติอย่างแม่นยำรวดเร็วเพื่อนำไปใช้ประโยชน์ได้อย่างเต็มที่และข้อมูลที่ได้จากการจัดเก็บอย่างดียังช่วยในการนำไปวิเคราะห์วางแผนเพื่อการพัฒนาจังหวัดให้เจริญก้าวหน้าต่อไปในอนาคตตามความหมายของวัฒนธรรมองค์กรที่ว่า ร่วมสร้างอนาคตไทยร่วมใจให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ของสำนักงานสถิติจังหวัดพะเยา ให้ความร่วมมือกับน้องมาดีพะเยาด้วยนะครับ
สำนักงานสถิติแห่งชาติ มีบทบาทผลิตข้อมูลทันสมัย วางระบบสถิติประเทศไทย